การประกาศให้ทุนสนับสนุนการทำวิทยานิพนธ์บางส่วนของนักศึกษาที่ใกล้จะสำเร็จการศึกษา ปีนี้เราประกาศให้ได้100ทุนนะคะมีมูลค่าทุนละ 15,000 บาท วัตถุประสงค์ของการให้ทุนนี้ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำวิจัยของนักศึกษาในสาขาวิชาต่างๆ ซึ่งทางสมาคมก็ได้ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาพิจารณาทุนเหล่านี้ ทั้งหมดก็คัดเลือกออกมาได้100ทุนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงินทุนของบัณฑิตวิทยาลัย 30 ทุน ของสมาคมศิษย์เก่าบัณฑิตวิทยาลัย 70 ทุนนะคะ